นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้จะได้อ่านอริยวินัย รวบรวมจากพระไตรปิฎก ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟังเพื่อประโยชน์ของตนของตนเถิด อริยวินัยว่าด้วยอานิสงส์ในการเรียนวินัย ดูก่อนอุบาลี ในการเรียนวินัยมีอานิสงส์ห้า คือ หนึ่ง กองศีล เป็นอันตนคุ้มครองรักษาไว้ด้วยดี สอง เป็นที่พึ่งพิงของผู้ถูกความสงสัยครอบงำ สาม เป็นผู้แกล้วกล้า พูดในท่ามกลางสงฆ์ สี่ ข่มขี่ข้าศึก ได้ด้วยดี โดยเป็นไปด้วยธรรม ห้า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม ชื่อประเภทของอาบัติและวิเคราะห์ตามความหมาย มีดังนี้ ปาราชิกแปลว่าผู้พ่ายแพ้ บุคคลเป็นผู้เคลื่อนแล้วผิดพลาดแล้วและเหินห่างจากสัทธรรม อนึ่ง แม้สังวาสก็ไม่มีในผู้นั้น เพราะเหตุนั้นเราจึงเรียกว่าอาบัติปาราชิก สังฆาทิเศษแปลว่าอาบัติอันจำปรารถนา สงฆ์ในการทำกรรมเบื้องต้น และกรรมที่เหลือ สงฆ์เท่านั้นให้ปริวาสชักเข้าหาอาบัติเดิม ให้มานัตให้อัพภาน เพราะเหตุนั้นเราจึงเรียกว่า อาบัตินั้นเป็นสังฆาทิเศษ อนิยตะ อนิยตะแปลว่าไม่แน่นอน ไม่แน่ กองอาบัติชื่อว่าอนิยตะ เพราะไม่แน่ บทอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำแล้วโดยมิใช่ส่วนเดียว บรรดาฐานะสามฐานะอย่างใดอย่างหนึ่ง เรียกว่าอนิยตะ ทุลใจ ทุลใจแปลว่าความล่วงละเมิดที่หยาบ ภิกษุแสดงอาบัติทุลใจในที่ใกล้ภิกษุรูปหนึ่ง และภิกษุรับอาบัตินั้นโทษเสมอด้วยทุลใจนั้นไม่มี ฉะนั้นจึงเรียกโทษนั้นว่าทุลใจ นิสักคียะแปลว่าทำให้สละสิ่งของ ภิกษุสละในท่ามกลางสงฆ์ท่ามกลางคณะ และต่อหน้าภิกษุรูปใดรูปหนึ่งแล้ว จึงแสดงข้อละเมิดใด ฉะนั้นข้อละเมิดนั้นชื่อว่า นิสักคียะ ปาจิตตี ปาจิตตีแปลว่าการละเมิดอันยังกุศลให้ตก ความละเมิดยังกุศลธรรมให้ตกนั้นย่อมฝืนต่ออริยมรรค เป็นเหตุแห่งความลุ่มหลงแห่งจิต เพราะเหตุนั้นจึงเรียกความละเมิดนั้นว่าปาจิตตี ปฏิเทสนิยะแปลว่า จะพึงแสดงคืน ภิกษุไม่มีญาติหาโภชนะได้ยากมารับแล้วฉันเองเรียกว่าต้องทำที่น่าติเตียน ภิกษุฉันอยู่ในที่นิมนต์ ภิกษุณีสั่งเสียอยู่ในที่นั้นตามพอใจ ภิกษุไม่ห้าม ฉันในที่นั้นเรียกว่าต้องทำที่น่าติเตียน ภิกษุไม่อาพาธไปสู่ตระกูล ที่มีจิตศรัทธาแต่มีโภคทรัพย์น้อย เขามิได้นำไปถวาย แล้วในที่นั้น เรียกว่าต้องทำที่น่าติเตียน ภิกษุใดที่อยู่ป่าที่น่ารังเกียจ มีภัยเฉพาะหน้า ฉันภัตตาหารที่เขามิได้บอกในที่นั้นเรียกว่า ต้องทำที่น่าติเตียน ภิกษุณีไม่มีญาติขอโภชนะ ที่ผู้อื่นยึดถือว่าเป็นของเรา คือเนยใส น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย ปลา เนื้อ นมสด และนมส้มด้วยตนเอง ชื่อว่าเป็นปาติเทสนิยะ ถึงธรรมที่น่าติเตียนในพระศาสนาของพระสุคต ทุกกฎ ทุกกฎแปลว่าทำไม่ดี กรรมใดที่พลาดพลั้ง กรรมนั้นชื่อว่าทำไม่ดี คนทำชั่วอันใด ในที่แจ้งหรือในที่ลับ บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมประกาศความชั่วนั้น ทำชั่วเพราะเหตุนั้น กรรมนั้นจึงเรียกว่าทุกกฎ ทุพภาสิต ทุพภาสิตแปลว่าพูดไม่ดี คำชั่ว คำเสียหาย บทใดอันภิกษุกล่าวไม่ดี พูดไม่ดี และเศร้าหมอง วิญญูชนทั้งหลายย่อมติเตียนบทใด เพราะเหตุนั้นบทนั้นจึงเรียกว่าทุพภาสิต เสขิยะ เสขิยะแปลว่าสิ่งที่พึงศึกษา ข้อนี้เป็นเบื้องต้น เป็นข้อประพฤติทาง และเป็นข้อระวัง คือเป็นคำสำรวมของพระเสขะ ผู้ศึกษาอยู่ ผู้ดำเนินไปตามทางตรง สิกขาทั้งหลาย เช่นด้วยสิกขานั้นไม่มี สิกขานั้นจึงเรียกว่าเสขิยะ ภิกษุต้องอาบัติด้วยอาการห้า ดูก่อนอุบาลี ภิกษุต้องอาบัติด้วยอาการห้า อาการห้านั้นมีอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ด้วยไม่ละอาย สอง ด้วยไม่รู้ สาม ด้วยสงสัยแล้วขืนทำ สี่ ด้วยสำคัญว่าควรในของที่ไม่ควร ห้า ด้วยสำคัญว่าไม่ควรในของที่ควร ดูก่อนอุบาลี ภิกษุต้องอาบัติด้วยอาการแม้อย่างอื่นอีกห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยไม่เห็น สอง ด้วยไม่ฟัง สาม ด้วยหลับ สี่ ด้วยเข้าใจว่าเป็นเช่นนั้น ห้า ด้วยลืมสติ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุต้องอาบัติด้วยอาการห้าดังนี้แล อายังอริยกถามายาเดสิตาสาทายาสมันเตหิ ลัตละเขตปา